จะได้กลับบ้าน
เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็มืดอีกครั้งหนึ่งของ วันทำงานที่เฮนเมดของเราครับ ขอวันเดียวนะครับ เป็นชุดคอม้าเจ็ดนิ้ว Mitsubishi Triton นะครับผม สินค้าขายดีอีกหนึ่งผลงานของเราคุณภาพนะครับผม นายแบบของเราก็ไม่ยอมพลาดเลยนะครับผมสำหรับงานที่ติดตั้งขอจบวันเดียว เอ่อเป็นงานที่เราชำนาญแล้วนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับผม feeling การขับนี้ เอ่อ ดีเยี่ยมเลยนะครับผม นายแบบของเราก็ ดึกดื่นค่ำคืนก็เข้มแข็งกันเหมือนเดิมแข็งแรงแข็งแรงไหม ดูดีไหม ดูดีโอ้ยหันหน้ามาทางนี้หน่อยสิวะ เออ เอา ดูรอบๆตัวรถนะครับสำหรับยางคันนี้ใส่ได้ถึงเบอร์ สามสิบห้าก็ยังใส่ได้นะครับแต่วันนี้เป็นยางเบอร์สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกไปก่อน อ่านะครับผมนะเดี๋ยวมาดูชิ้นงานกันใกล้ๆกันอีกเลยมาเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวรอปิดงานก่อน เดี๋ยวดูชิ้นงานก่อนเด้อเอา เอาละครับคันนี้กันชนเปียกครับเป็นเวอร์ชั่น อืมเวอร์ชั่นนานๆแล้วครับก็ยังทรงความเป็น อ่ารูปทรงที่แข็งแรงเอาคอม้าของเรานะครับผมเอกลักษณ์ของเราก็คือความหนาของนี่แข็งแรงทนทานเลยนะครับผม อืม นะอีกฝั่งหนึ่ง อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็ นี่เลยแข็งแรง นะครับผม หนามากๆมั่นใจได้ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันดีก่อนนะครับ นะฮะ ชิ้นงานข้างหลัง ชิ้นงานข้างหลังเป็นงานจับประกอบนะครับ นี่เลยจับประกอบเป็นชุดเทิร์นเพลา อ่ามีประกบเทิร์นเพลา มีอะแดปเตอร์เพลากลาง นะ อ่า อ่าตัวต่อว่าเบรก นี่ครับ อ่าต่อโช้คหลังความยาวไม่พอ ใส่ตัวต่อเพิ่มเข้าไป อ่ะ โอเคสำหรับเจ็ดนิ้วไททันขอบอกเลยว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าว โอเคมา มามามา มามา ขอบคุณครับเลย
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับก่อน ครับครับครับ